ทุกคนครับวันนี้พี่ได้เตรียมเบเบดของแท้มาทั้งหมด 10 แบบนะครับผมนี่นะครับเบเบดแท้ปะทะเบเบดของปลอมกันนะเพื่อนๆฝั่งของพี่คือของแท้นะครับทั้งหมด 10 ตัวฝั่งของน้องปิม
ของปลอม
เห็นมีหลายๆคนบอกว่าเบเบดของปลอมอ่ะจะมีสารตะกั่วนะวันนี้พี่ได้ถาม Chat GPT ดูสารตะกั่วคือสีที่ใช้ทาของเล่นนะครับทุกคนของปลอมจากจีนไม่ผ่านมาตรฐานนะเพื่อนๆต้องล้างมือนะครับด้วยสบู่หลังเล่นเสมอนะเพื่อนๆนี่คือเบเบดตัวเดียวกันนะครับก็คือฟินิกวิงนะครับของพี่จะเป็นของแท้ได้มาในราคา 1,200 บาทตัวนี้ได้มาประมาณ200 บาทนะเพื่อนๆ
โอ้โหราคาต่างกันมากอ่ะ
ทุกคนสังเกตดูนะอันเนี้ยทารากะทอมมี่นะครับอันนี้จะไม่มีนะเพื่อนๆนะแต่ว่าของแท้อาจจะราคาแพงหน่อยนะเพื่อนๆต้องรู้จักเก็บตังค์หรือซื้อมือสองนะครับส่วนใครอยากได้เบเบดของแท้กดดูตะกร้าคลิปนี้ได้เลยถ้าน้องปิมสามารถเอาชนะเบเบดแท้ของพี่ได้อะ
อ่ะ
น้องปิมอยากได้เบเบดของแท้อันไหนหนึ่งตัวพี่จะซื้อให้เลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ได้
เล่นไหม
เล่นเล่นเล่น
โอเคต้องเอาชนะพี่ให้ได้นะตัวแรกที่พี่จะเล่นนะครับก็คือจิ้งจอกตัวใหม่ของเราเลยนะเพื่อนๆ
อะไรอ่ะ
โคเบลดากูล
อ๋อ
ตัวนี้โอ้ตัวเก่งมากเลยนะ Ready set 3 2 1 go shoot
ลื่นมาก
ยังไง ยังไง จิ้งจอกหรือโคเบลดากูล ยังไงครับ เรียบร้อย
โอ
เกือบเอาชนะจิ้งจอกพี่ได้ถ้าเป็นที่ชุดของแท้นะครับเนี่ยจะลื่นมากนะดู
้
เนี่ยครับส่วนถ้าเป็นที่ชุดของปลอมนะดูนะ
เขาเปลี่ยนสนามได้ไหมเธอมันเป็นเพราะสนามแน่เลยเขาถึงแพ้อ่ะ
อ้าวได้ดิน้องอยากเปลี่ยนสนามเฉย
เอานี่ได้ไหมเนี่ยสนามนี้ได้ไหม
โอเคนะครับอันนี้สนามใหม่ว่ะเพื่อนๆ
เฮ้ยมีการแบบไต่ขึ้นมาอย่างนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อโอเคมาเริ่มเลยโกเลมล็อกตัวยูนิคอร์น จะเอาชนะพี่ได้หรือเปล่า
เลย
Ready set 3 2 1 go shoot
แอบแน่นแอบแน่นนะที่ชุดฉันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไต่ขึ้นสนามอะไรเนี่ย
โอ
เฮ้ย้ เฮ้ย
เด้งออกเลยอ่ะ
โกเลมล็อกงัดออกนอกสนาม เอางี้พี่ขอเปลี่ยนใหม่เอาชนะพี่ได้3ตัวพอพี่จะซื้อเบเบดของแท้ให้น้องเลย
ตอนนี้ชนะสักครั้งยัง
อย่างเฮลไซปะทะกับโคบาลดากรูน
อ่ะ
มา
โอเค
3 2 1 go shoot เดือดเดือดเดือดไหมเอาเฮ้ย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 
โอ้โหแรงมาก
เฮ้ยสนามนี้เล่นมันอยู่นะ
เออ
Ready set 3 2 1 go shoot จัดการโคบาลดากูนไปเลย ว้าว
อีกแล้วเหรอ
สนามนี้มันเดือดว่ะ Phoenix Wing ของแท้ปะทะกับ Phoenix Wing ของปลอมนะครับเพื่อนๆทุกคนดูนะครับอันนี้จะเป็นของแท้นะครับเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ของแท้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นของปลอมนะครับนี่เป็นไงเห็นความแตกต่างป่ะทุกคนตรงกลางเห็นป่ะ การลงสีแบบนี้ก็แตกต่างนะครับของแท้สวยกว่าด้วยนะครับเนี่ย 3 2 1 go shoot เอาแล้วครับสนามนี้อันตรายหน่อยนะ
โจ
ระวังนะสนามเรียบร้อย เรียบร้อย
ทำไมไม่แต่ของพี่กระเด็นนะ
ของปลอมมันจะสู้ของแท้ได้ไงล่ะเฮ้ย
ไปพี่แพ้ทุกรอบเลยไม่ต้องเอาเลยฮะ
เนี่ยอยากเห็นตัวเนี้ยทุกคน นี่นะครับมังกรฟ้า มีใครรู้จักมังกรฟ้าเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวรอบนี้นะครับพี่จะเล่นเป็น Impact Deck ด้านมืด 2 1 go shoot เฮ้ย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 ยังไงคู่นี้ว้าว ว้าว Impact Deck เบเบดของแท้เดือดเกินแบบนี้น้องปิมมันจะสู้ได้ไงวะทุกคนของปลอมอ่ะ
พี่คงไม่มีแววได้ของแท้แล้ว
เห็นปะ เห็นปะว่าของปลอมไม่มีทางชนะของแท้เลยทุกคนพี่จะเล่นเป็นซามูไรเซเบอร์ Ready set 3 2 1 go shoot โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เอ้ยมาดิมังกรฟ้า โคตรดื้อ ของปลอมไม่มีทางชนะเลยอะไรวะ และนี่คือสนามรอบตัดสิน Phoenix Wing ของแท้ปะทะ Phoenix Wing ของปลอมหน่อยน้อง 3 2 1 go shoot โอ้โหโอ้โหเฮ้ยได้สู้กันได้สู้กันเฮ้ยเอา
ของใครอ่ะของเธอ
เฮ้ยแบบนี้เสียเปรียบแบบนี้เสียเปรียบต้องสู้กันหน่อย
<laughs>
นี่ต้องลงไปสู้กันหน่อย เอาเฮ้ยแบบนี้เสียเปรียบเลยนะของพี่อ่ะ ว้า ก็ยังกลายเป็นของพี่อยู่ทีหลังเหมือนเดิม
ก็เธออยากจับดี
Ready set 3 2 1 go shoot นั่น มาขอโอ้ยอีกแล้วของพี่
โอ้
ยังไง ยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ดันบัตเตอร์ของแท้ให้ one go shoot โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บิดจะหลุดบิดจะหลุด
เฮ้ยเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้
โอ้
เรียบร้อย
แต่ไม่จะหลุด
บทสรุปของวันนี้นะครับก็คือไม่สามารถเอาชนะเบเบดแท้พี่ได้สักเกมเลยนะทุกคนนะก็เล่นเสร็จอย่าลืมไปล้างมือกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
ล้างมือสบู่ด้วย
เฮ้ยลืมขอบคุณ2 ล้านผู้ติดตาม เย้ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ